เราจะไปอเมริกากลางกันการฆาตกรรมสูงที่สุดในโลก คุณจะต้องทำตัวให้ดูจนที่สุด
เดี๋ยวเราจะไปต่อเครื่องที่มาดริดนะคะ
ทะเล โอ้ย
เสาพวกนี้คืออายุแบบเกือบ 200 ปีนะคะ นี่คือรองเท้า โอ้ยมันขึ้นไปได้จังไดล่ะ ห้อยระยงระยางกันทีเดียว นี่เป็นทาปัสนะคะ น่ากินมาก ตัวใหญ่มาก Gracias. โอ้ ขนาดฟันไม่มียังกินได้ขนาดนี้ ตำรวจที่นี่ไม่ใช้รถนะคะ ใช้ม้าค่ะ หล่อนะเนี่ย ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะได้ไปไหมนะคะ ชิบหายแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนจากที่เราได้เดินทางแบกเป้ท่องเที่ยวเป็นเวลา 1 ปี จบไปแล้วสำหรับการเดินทางของเรา แต่วันนี้เราจะออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งเป็นเวลาทั้งหมด 2 เดือนด้วยกันเราจะไปอเมริกากลางกัน ซึ่งหนอนบอกเลยว่าหนอนไม่เคยไปเลยนะ แล้วก็แอบตื่นเต้น โดยเราตั้งใจว่าจะไปให้ครบทุกประเทศนะคะ พานามา คอสตาริกา นิคารากัว เอลซัลวาดอร์ ฮอนดูรัส กัวเตมาลา เบลีซ แล้วก็ตอนใต้ของเม็กซิโกนะ แต่ปัญหาคือพาสปอร์ตเรา พาสปอร์ตไทยนะคะ มันต้องขอวีซ่าแบบ แทบจะทุกประเทศเลยอะสิ่งที่เรามีอยู่ก็คือพาสปอร์ตไทยแล้วก็ US Visa แค่นั้นนะ มาดูกันว่าหนอนจะสามารถไปเที่ยวได้กี่ประเทศในอเมริกากลางและจะมีชีวิตรอดกลับมาไหม เพราะว่าอเมริกากลางขึ้นชื่อมากเรื่องอันตรายนะคะ มีอัตราการฆาตกรรมสูงที่สุดในโลก ตอนที่โรเบิร์ตบอก "Yeah, it's very very dangerous" เราก็แบบว่ามันจะอันตรายแค่ไหนเชียว แล้วพอมา search ดูในเน็ตบอกว่าอัตราการฆาตกรรมสูงที่สุดในโลก แล้วก็แบบ เออโอเค รู้ละ มาดูกันว่าเราจะมีชีวิตรอดกลับมาไหมนะ คุณจะต้องทำตัวให้ดูจนที่สุด ซึ่งอันนี้ไม่มีปัญหาสำหรับเรา เพราะว่าเราจนอยู่แล้วค่ะ ไปแบบสวยไฮโซไม่ได้นะคะ คุณมีความเสี่ยงในการที่จะโดนปล้น ห้ามโชว์ของมีค่า โทรศัพท์มือถือ เงิน หรือว่ากล้องถ่ายรูปนะคะ จริงๆแล้วเขาบอกว่าไม่ควรที่จะเอาของมีค่าไปด้วยซ้ำนะ แต่ว่า เราก็อยากจะถ่ายรูปมาให้ทุกคนดูถ่ายวิดีโอมาให้ทุกคนดู เราก็เลยตัดสินใจเอากล้องเล็กๆไปนะคะ ถ้าเกิดกล้องเสียกล้องหายหรืออะไรก็ตามแต่เราจะไม่มีรูปหรือวิดีโอมาให้ทุกคนได้ดูนะ เราแนะนำให้เอาหนังสือแบบท่องเที่ยวไปนะคะ แบบเป็นเล่มอย่างดีนะคะ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะอันนี้ซื้อเองทุกสิ่งทุกอย่างของเราซื้อเองหมดนะ ไม่แนะนำให้เอามือถือขึ้นมาดูแผนที่หรือว่าแบบ search Google นะคะภาษาสเปนนี้สำคัญมาก รู้ไหมว่าแถบอเมริกากลาง อเมริกาใต้พูดภาษาสเปนแบบทุกประเทศยกเว้น มีอยู่ประเทศหนึ่งคือประเทศเบลีสเขาพูดเป็นภาษาอังกฤษเนาะ เพราะฉะนั้นภาษาสำคัญมาก เพราะว่าผู้คนที่นั่นแทบจะไม่พูดภาษาอังกฤษกันเลยนี่เป็นลาตินอเมริกันเป็น หนังสือแบบเล็กๆอะ่ะมันมีคำศัพท์แล้วก็แบบว่าใช้ในการท่องเที่ยวแบบคำถามคำตอบต่างๆนะ อันนี้ก็ไม่ได้สปอนเซอร์ และข้อสุดท้ายข้อนี้สำคัญมาก ไม่แนะนำให้ออกจากที่พักในเวลากลางคืนว่าอันตรายมากนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือคุณต้องเช็คด้วยว่าคุณกำลังจะเดินทางเข้าไปในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเปล่า เพราะว่าอัตราการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นแถบนั้นนั้นเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเช็คให้ดีด้วยไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าย่างเข้าไปด้วยล่ะ โอเค เราพูดมาเยอะแล้วขอเวลาไปเตรียมตัวแล้วจัดกระเป๋าก่อนนะคะ
You can say something about our trip.
I hope we will not get killed, get robbed, and die there. Thank you. Let's go. โอ้ย โอ้ย ทันไหม โอ้ย มาพอดีเลย โอ้ย โอ้ทัน We made it. เดี๋ยวเราจะไปต่อเครื่องที่มาดริดนะคะ How long we gonna stay in Madrid?
One day.
ประมาณ1วันนะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวมาดริดกันค่ะ
Select the first of your destination.
12 ยูโร 30 เซนต์
And where is the second one?
This made for two.
Okay.
หาที่สองไม่มา เมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่คือตั๋วหนึ่งใบก็คือที่เราซื้อเมื่อกี้มันใช้ได้สองคนนะคะเพราะเราซื้อไปสองคนเนาะตกใจนึกว่าทำไมไม่ได้อีกใบหนึ่งไปกันค่ะ Repress but we don't know which. Okay, thank you. Alright, this one. Oh my. Okay, this is finally. ห้องเรานะคะคืนนี้ How much for this room?
40 something euro.
ประมาณ1,000 46 24แล้ว 4 4 16ประมาณ1,600 1,700นะคะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนวันนี้ตื่นเช้ามาใส่ชุดเดิมนะคะ เพราะว่าเรามาทรานสิตเนาะแล้วก็กระเป๋าเรารอที่จะขึ้นเครื่องไปที่พานามานะคะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวไปกินข้าวเช้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูเมืองด้วยนะคะ
Did you see tuk tuk? ข้างหลังตรงนี้เป็นพระราชวังนะคะ เป็น Royal Palace นะคะ ส่วนด้านนี้เป็นโบสถ์นะคะ ซึ่งสวยงามทีเดียว
นี่คือพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปค่ะ ใหญ่ขนาดว่ามีถึง 3,418 ห้องกันเลยทีเดียว
นี่แบบน่ารักมากเลย รถแบบมอไซค์ของตำรวจเนาะ
In the beginning, probably they put some oil and just burn inside.
The oil just burn like in Thailand in the past we also use it like this.
So someone has to go and start it.
โรเบิร์ตบอกว่าเสาพวกนี้นะคะ มีอายุแบบเก่าแก่มากนะ ตั้งแต่ปี 1832 นะคะ เสาพวกนี้คืออายุแบบเกือบ 200 ปีนะคะ
Oh, look. This is Red Cross bus.
Yes, what?
This is a Red Cross bus, the big bus for donation, blood donation, the big bus, and take the blood.
Just drive around and park somewhere and then the people they can donate the blood.
Exactly, yeah.
เขาเรียกอะไรรถแบบกาชาดนะคะ แล้วก็จะขับไปตามที่ต่างๆ แล้วก็จอดแล้วก็ใครที่อยากจะบริจาคเลือดนะคะ ก็สามารถที่จะบริจาคได้เลย คือไม่ต้องรอให้คนเข้าไปบริจาคแต่คือออกมาเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้คนนั้นได้บริจาคมากขึ้นแล้วว่าเป็นความคิดที่ดีมากนะเห็นป้ายนี้นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไร This is a chewing gum.
I think so. This is a sign. Don't chew the gum on the floor.
โอเค นี่มีบอกอุณหภูมิด้วยค่ะ วันนี้ 24 องศาอากาศดีมาก รถบัสน่ารักมาก เราเจอบางสิ่งบางอย่างที่ห้อยอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมนี่คือรองเท้า โอ้ยมันขึ้นไปได้จังไดล่ะ เอาร้านตัดผมเท่ เก๋จัง แฮมที่นี่ขึ้นชื่อมากนะคะของสเปน อร่อยมากจริงๆเราชอบมากนะคะ ห้อยระโยงระยางกันทีเดียว ยอด ตำรวจที่นี่ไม่ใช้รถนะคะ ใช้ม้าค่ะ เซลฟี่ให้กันด้วยนะคะ น่ารักมากเลย โอ้ ดูข้างหลังเรานี่
นี่นางยังไม่รู้ตัวว่าเดินมาเจอร้านอาหารที่เก่าแก่ที่สุดในโลก
เป็นร้านอาหาร It's a restaurant, right?
แล้วก็เปิดมาแล้วถึง 296 ปีเลยค่ะ
เราเดินมาเจอร้านอาหารร้านหนึ่งแต่แบบ ดูเขาทำเป็นแบบร้านอาหารเล็กๆเหมือน
Next stop, the market. Hello.
Let's go. เราจะพาไปตลาดกันค่ะ อันนี้เป็นทาปัสนะคะ น่ากินมาก
ทาปาสเนี่ยเป็นอาหารว่างที่ขึ้นชื่อของสเปน ขนาดชิ้นก็จะเล็กๆพอดีคำอย่างที่เห็นเลยค่ะ
ปลานะ ตัวใหญ่มาก Eat. I can eat this.
2 for 8. You want some?
Yes. เราสั่งมาแล้วล่ะ หิว ขอกินหน่อย
Gracias.
Gracias. Ooh. Let's go. อร่อยอ่ะ
Cheese, bacon, olive,
Cheese, bacon, olive.
pepper.
It's very good. อร่อยมากมากอร่อยแบบละลาย
Mm. Mm.
ขนาดฟันไม่ดียังกินได้ขนาดนี้ ดีนี่จะขนาดไหน อันนี้เหมือนหินเลยอะค่ะ จะเป็นขนมหวานนะ หล่อนะเนี่ย คือมาดริดเป็นเมืองที่สวยมากนะคะ โดยเฉพาะตึกรามบ้านช่องนะ แทบจะทุกตึกจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบว่าแบบ คือมองดูแล้วมันสวยแล้วก็มันทำให้เมืองสวยด้วยนะคะ เราต้องเดินทางต่อแล้วนะคะ ต้องไปหา subway นะคะ เพื่อที่จะไปสนามบิน บินไปที่พานามาต่อค่ะ โอ้โห
Yeah.
We is gonna boarding in 15 minutes, but โอ้ปัญหาคือตอนนี้คือคิวแบบยาวมากนะคะซึ่งไม่คิดมาก่อน ใช้เวลาประมาณเกือบ2 ชั่วโมง ซึ่งเรามีเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งคิดว่ามาทันแล้ว My God ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะได้ไปไหมนะคะ ชิบหายแล้ว คนข้างหลังก็complain ตอนนี้คือ boarding แล้วนะคะ แต่ว่าคิวคือ ไม่รู้จริงๆว่าอยู่ไหนตอนนี้ มั่ว โอ้ ไม่เคยคิดว่าจะเจอแบบนี้นะ